วันนี้ก็มีเรื่องมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศบางท่านยังไม่ทราบนะครับ เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ ซึ่งก็มีการปรับหนักกว่าเดิมถึง 3,000 บาทนะครับ ทางด้าน Facebook รองโฆษกรัฐบาล คุณรัชดาธนายเหล็กได้มีการโพสต์แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่า ย้ำโทษใหม่ ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ปรับไม่เกิน 4,000 บาท ตัดแต้มทันที 1 คะแนน ซึ่งทางกรมการขนส่งทางบก ได้มีการเตือนกรณีผู้ขับขี่ ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย มีโทษปรับใหม่ไม่เกิน 4,000 บาท ซึ่งจากเดิมอยู่ที่ 1,000 บาท และมีการตัดคะแนนความประพฤติทันที 1 คะแนน หลังจากที่ตำรวจได้มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มอัตราโทษความผิดตามกฎหมายจราจร และใช้ระบบบันทึกคะแนนความประพฤติในการขับรถ ทั้งนี้ผู้มีใบขับขี่ทุกคนจะมีทั้งหมดอยู่ที่ 12 คะแนนเต็มนะครับ เมื่อถูกตัดเหลือ 0 คะแนน จะถูกพักใช้ใบขับขี่ห้ามขับรถอยู่ที่ 90 วัน หากมีการฝ่าฝืนขับรถในช่วงที่ถูกพักใช้ใบขับขี่ มีโทษจำคุก 3 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หากถูกพักใช้ใบขับขี่เกิน 3 ครั้งภายใน 3 ปี จะถูกโดนพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน และหากว่าถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกเป็นครั้งที่ 4 จะถูกพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ นี่ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ยังไม่ทราบในเรื่องนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทาง Facebook รองโฆษกรัฐบาล รวมถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ